สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชค ช่วงบ่ายๆครับของวันที่ 19ครับ15 FC ครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับ ของป้านกนะครับงวดที่ผ่านมานะครับแนวทางตัวเลขของป้านกนะครับ5ตัวมา 3 ตัว นะครับมาเด้อครับ FC 5ตัวมา 3 ตัวบนแน่นอนนะครับFC ได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่อง นะครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับ แนวทางของป้านกครับ งวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคมครับ 2566 ว่าแนวทางป้านกนะครับสิได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC ปล่อยต่องวดกันเลยนะครับ หลังจากตัวเลขแนวทางของป้านกนะครับมาเต็มๆนะครับ งวดนี้นะครับ 31 กรกฎาคมครับแนวทางตัวเลขของป้านก นะครับสิเดินทางไปทิศทางใดนะครับคุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ที่สำคัญครับเรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ แนวทางสิบ่พลาดข่าวสาร เวลาทางช่องครับอัปเดตคลิปใหม่ๆลง FC ก็สิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของป้านกนะครับ แนวทางสิมีตัวใดนะครับ เตรียมแคปหน้าจอไว้ เบิ่งเป็นแนวทางฝากตอนกันนะครับ ช่วง บ่ายๆนะครับของวันที่ 19 นะครับ ของวันที่ 19 มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับของป้านกครับงวดที่ผ่านมาครับ 16 กรกฎาคมครับสคริปต์เก่ากับเอามาแอ้งอ้างอิงนะครับ มาอ้างอิงให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ 5 ตัวมา 3 ตัวบนนะครับ แนวทางของป้านกครับ 03 6 2 1 นะครับวิ่งเด่นบนล่างนะครับ 3 กับ 6 ถือว่ามานะครับ 3 มาบน 6 ไปล่างนะครับFC มาเบิ่งนำกัน คลิปนี้นะครับเป็นงวดของวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับของป้านกได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้ว เป็นแนวทางครับ ประจำงวดวันที่ 31 เด้อครับอันนี้เป็นสคริปต์เก่านะครับเอามาให้เบิ่งให้ชมกัน นะครับเข้ามาเบิ่ง งวดประจำวันที่ครับ สี่เตรียม แคปหน้าจอนะครับคุณพ่อคุณแม่เอาเตรียมแคปหน้าจอ นะครับ ครับอันนี้เป็น เปรียบเทียบให้กันเบิ่งนะครับเปรียบเทียบกันเบิ่ง แนวทางของป้านกนะครับ ครับแนวทางของป้านก อันนี้ครับขวามือเป็น 31 กรกฎาคมครับ แนวทางคือเก่าคือเดิมนะครับ 5 ตัวมา 3 ตัวบน ครับงวดนี้ครับมี 3 4 5 6 8 3 4 5 6 8 นะครับ 5 ตัวมา 3 ตัวบน เด่นนะครับเด่นไปที่ 4 กับ 5 นะครับ เลขวิ่งเลขเด่นนะครับ เด่นไปที่ 4 กับ 5 นะครับ วงกลมไปที่ 4 เม็ดเดียวนะครับแนวทางสุด 3 ตัวครับ มีครับ 748 745 นะครับแนวทางของป้านกเด้อกับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ จดไว้เป็นแนวทางครับ 3 ตัวมา 5 ตัวครับขออภัย 5 ตัวมา 3 ตัวบนครับมี 4 มี 3 มี 5 มี 6 มี 8 มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มี 8 5 ตัวครับ 3 ตัวบน มาให้เห็นแน่นอนนะครับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่ามากนะครับ 3062 นะครับ 0 มา 3 มา 6 ลงล่างนะครับ 03 ครับ แล้วก็ วิ่ง บนเด่นไปที่ 3 กับ 6 นะครับ 3 กับมานะครับนี่น่าจับตาอีกสำนักหนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางของป้านกนะครับ ครับสำหรับชุด 3 ตัว 748 745 ให้ FC นะครับ ตัดคัดเลนได้เด้อครับตัดคัดเลนได้เลยนะครับเพราะว่า เฮารีบจับฉลากกินแบ่งไว้เลยนะครับป้านกให้มาชุด 3 ตัวตัดเล่นเลยนะครับ เพราะว่าเหล็กวิ่งเพิ่นเด่น 4 อยู่แล้วนะครับมา 4 กับ 5 เด่นไปที่ 4 นะครับ แนวทาง 5 ตัวมา 3 ตัวให้เห็นแน่นอน งวดนี้เป็น 3 4 5 6 8 3 4 5 6 8แคปหน้าจอไว้พิจารณาครับเป็นแนวทางฝากตอนกันตัวเลขถึงอกโดนใจนะครับ FC ทางช่องเฮาคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับสมุดปากกาจดไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับ ทางช่องเฮาเสนอเป็นแนวทางด้านซ้ายนี่ครับเป็นสคริปต์เก่างวดวันที่ 16 กรกฎาคมเอามา เปรียบเทียบให้ FC เบิ่ง ตัวนี้นะครับ 31 กรกฎาคมด้านขวามือแล้วก็เฮารอว่าสุด 2 ตัว ป้านก สีฟันสีเน้นมาจากคูล่อเป็นโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ แนวทางของป้านกเด้อครับ มักชอบเขาก็จังตามครับแนวทางแต่ละ <coughs> สำนักนะครับ มักชอบเฮากะจั่งตาม บ่มักกะปล่อยผ่านนะครับ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางนะครับ เจ้าของตัวเลขนะครับ เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางเด้อครับ ให้เป็นแนวทางแคปหน้าจอไว้ ด้านซ้ายมือครับเป็นสคริปต์เก่างวดวันที่ 16 นะครับ ทางช่องเฮาได้ลงไปเอามาอ้างอิง ให้ FC ได้เบิ่งกัน ฝั่งขวามือครับ งวดวันที่ 31 ที่จะถึงนี้นะครับ 31 กรกฎาคม 2566 ครับ น่าติดตามมากครับ เพราะว่า 5 ตัวมา 3 ตัวบนมาให้เห็นแน่นอน มาอีหลีครับ งวดที่ผ่านมา 0 กับ 3 มานะครับ แล้วก็ 6 ยังลงล่างอีกนะครับ แล้วก็วิ่งบนเด่นที่ 3 กับ 6 3 ก็มาเต็มๆ 6 ลงล่าง น่าติดตามเป็นอย่างมาก 2 ก็ลงล่างนะครับ เนี่ยครับ FC น่าติดตามเด้อครับ ความเคลื่อนไหวของป้านกมีเพิ่มเติมจังใดหรือโค้งสุดท้าย รอชุด 2 ตัว ว่าเพิ่นสิคัดสิเน้นให้ FC ทางช่องเป็นตัวใด เอาครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณากันครับ นะ แคปหน้าจอไว้พิจารณากัน เป็นแนวทางจากวิไลให้โชคนะครับ 31 กรกฎาคม แนวทางของป้านกนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ สิบ่พลาดข่าวสารทุกยอดไลค์ยอดแชร์ ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ บางคอมเมนต์ก็ได้ตอบ บางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ บางคอมเมนต์ก็ได้ตอบ บางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบ แต่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคอมเมนต์นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ก็ตอบเด้อครับ บางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะครับ บางเทื่อบางทีก็ยุ่งยากนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับของป้านก หวังว่า FC คุณพ่อคุณแม่คือสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้ามักชอบเฮากะจั่งตาม บ่มักกะปล่อยผ่าน ทางช่องเสนอเป็นแนวทางนะครับ เฮาก็เบิ่งให้เป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขถืกอกโดนใจเฮาก็จั่งตาม บ่มักปล่อยผ่าน สุดท้ายนี้ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านทางช่องครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ